ไฟฉายขนาดพกพามัลติฟังก์ชัน เหมาะสำหรับสายเดินป่าหรือตั้งแคมป์ และพกติดตัวหรือเอาไว้ในรถได้ เพราะสามารถเป็นไฟฉุกเฉิน หรือเป็นไฟส่องสว่างเวลารถเสียข้างทางได้ครับ
ตัวไฟฉายเขาทำมาจากวัสดุพลาสติก เอ บี เอส ครับผมแข็งแรงครับผมมีน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบ กรัมครับผมตัวนี้ความจุแบตเตอรี่ที่เขาให้มา พันสองร้อย มิลลิแอมป์ครับผมข้างหลังเขาจะมีที่เกี่ยวครับผมเอาไว้เกี่ยวคอเสื้อเอวหรือกางเกงได้ผมตัวนี้ และด้านหลังเขามีแม่เหล็กให้อยู่ สอง จุดครับผมยึดติดทนทานแข็งแรงแน่นอนครับผมสามารถเอาเกาะติดกับเหล็กได้เลยครับผมหรือว่าเกาะติดกับรถเวลารถเสียข้างทางได้ครับผม ที่ชาร์จแบตเขาอยู่ด้านหลังนี้นะครับผมนี่ ตัวด้านบนเป็นที่ชาร์จแบบ Type C ครับผมส่วนข้างล่างที่เป็น ยู เอส บี นี่เป็น power bank ในตัวได้ครับผมตัวหลอดไฟเขาให้อยู่ สอง จุดครับผมตรงหัวนี้คือ สอง จุดนี้ ตัวนี้สามารถเล่นไฟได้ สาม step ครับผมหลอดไฟด้านข้างนี้สามารถเล่นไฟได้ สี่ step ครับผมเปิดไฟฉายครับผมทั้งสอง สองจุดเลยผมตรงหัวและตรงนี้ครับผม และตัวนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์บอกว่าแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ครับผมตรงหัวนี้สามารถหมุนได้ ร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับผมตัวนี้สามารถเอาของออกแล้วเปิดเปิดแบบนี้ได้เลยครับผมสองทางแสงสว่างได้เลยครับและที่สำคัญในราคา ร้อยยี่สิบเอ็ด บาทครับผมถือว่าคุ้มมากครับผมกับไฟฉายตัวนี้ครับผมหากสายเดินป่าตั้งแคมป์หรือคนที่พกไฟฉายติดตัวไว้ยังหาไฟฉายพกติดตัวดีๆอยู่แนะนำเป็นตัวนี้เลยครับผม พกพาสะดวกครับผมใช้งานง่ายครับผม แนะนำเลยครับ